เครื่องจักรนิรันดร์ จริงหรือ แค่ฝัน สวัสดีครับผมนายครรชิต ทิพย์เนตรนักศึกษาห้อง EME2NM วันนี้ จะมาพูดถึงเครื่องจักรนิรันดร์และอธิบายตามหลักของเทอร์โมไดนามิกว่ามีจริงหรือไม่ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเรามีเครื่องจักรที่ทำงานได้เองตลอด ไปไม่ต้องเติมพลังงาน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องใช้น้ำมัน มันจะเจ๋งแค่ไหน ความฝันที่จะสร้างเครื่องจักรนิรันดร์หรือ Perpetual Motion Machine เนี่ยอยู่คู่กับมนุษย์มานานนับพันปีแล้วครับตั้งแต่ยุคกรีกโบราณจีน อินเดีย ไปจนถึงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยามีนักประดิษฐ์มากมาย พยายามจะสร้างมันขึ้นมา แต่ก็ไม่เคยมีใครทำสำเร็จเลยแม้แต่คนเดียว
แล้วเครื่องจักรนิรันดร์ที่เรากำลังพูดถึงมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาโฟกัสที่เครื่องจักรนิรันดร์ชนิดที่ 1 หรือ Perpetual Motion Machine of the First Kind ครับ หลักการของมันง่ายมากๆ คือเครื่องจักรที่อ้างว่าสามารถผลิตงานออกมาได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องมีพลังงานป้อนเข้าจากภายนอกเลย หรือพูดง่ายๆ คือสร้างพลังงานได้เองจากความว่างเปล่า ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่มันเป็นแนวคิดที่คนมากมายหลงไหล และเราจะมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เรามาดูตัวอย่างเครื่องจักรนิรันดร์ที่ถูกคิดค้นขึ้นบ่อยๆ นั่นก็คือกังหันน้ำขับเคลื่อนตัวเองครับ ลองจินตนาการถึงกังหันน้ำที่เราเห็นกันทั่วไป น้ำจะไหลจากที่สูงลงมาหมุนกังหัน เพื่อผลิตงานเช่นสีข้าวหรือปั่นไฟ แนวคิดของเครื่องจักรนิรันดร์ชนิดนี้ก็คือ ถ้าเราเอางานที่กังหันผลิตได้ส่วนหนึ่งไปใช้ขับเคลื่อนปั๊มน้ำเพื่อสูบน้ำทั้งหมดที่ตกลงมากลับขึ้นไปด้านบน แล้วปล่อยให้มันตกลงมาใหม่ไปเรื่อยๆล่ะ มันก็จะทำงานได้ไม่รู้จบใช่ไหม ฟังดูสมเหตุสมผลดีเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับเป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่มันเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะมันขัดแย้งกับกฎพื้นฐานที่สุดของจักรวาลนั่นก็คือกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก หรือที่เราเรียกว่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน Law of Conservation of Energy กฎนี้บอกไว้ว่าพลังงานไม่สามารถถูกสร้างขึ้นมาใหม่หรือถูกทำลายได้ แต่มันสามารถเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้เท่านั้น ลองย้อนกลับมาที่กังหันน้ำของเรานะครับ เมื่อน้ำอยู่ด้านบน มันมีพลังงานศักย์ครับ พอตกลงมาหมุนกังหันพลังงานศักย์ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์และกลายเป็นงานที่เรานำไปใช้ แต่สิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้ามไปก็คือในทุกๆการเปลี่ยนรูปพลังงาน จะมีการสูญเสียพลังงานเสมอในรูปของความร้อนและแรงเสียดทานครับ หมายความว่างานที่กังหันผลิตได้หรือพลังงานขาออกจะมีค่าน้อยกว่าพลังงานศักย์ของน้ำที่ตกลงมาหรือพลังงานขาเข้าเสมอ ทีนี้การจะสูบน้ำกลับขึ้นไปด้านบนได้เนี่ย เราต้องใช้พลังงานในการปั๊มที่มีค่าอย่างน้อยเท่ากับพลังงานศักย์ที่น้ำเคยมีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพื่อเอาชนะแรงโน้มถ่วงและแรงเสียดทานในท่อปั๊ม พอเอามารวมกันเราจะเห็นชัดๆเลยว่างานที่เราผลิตได้จากกังหันนั้นไม่เคยพอที่จะไปขับเคลื่อนปั๊มให้สูบน้ำกลับขึ้นไปได้หมด ผลลัพธ์ก็คือระบบนี้จะทำงานช้าลงเรื่อยๆ เพราะพลังงานถูกสูญเสียไปกับความร้อนและแรงเสียดทานในทุกๆรอบจนสุดท้ายมันก็จะหยุดลงในที่สุดครับ มันไม่สามารถทำงานได้ตลอดไป นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเครื่องจักรนิรันดร์ชนิดที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นกังหันน้ำแบบนี้หรือรูปแบบอื่นๆที่อ้างว่าสร้างพลังงานได้เอง จึงเป็นไปไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ เพราะมันขัดแย้งกับกฎการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานของฟิสิกส์ทั้งหมด และยังมีเครื่องจักรนิรันดร์ชนิดที่ 2 ที่อ้างว่าสามารถเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นงานได้ 100% โดยไม่มีการสูญเสียซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน เพราะมันขัดกับกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์หรือกฎเอนโทรปี
ดังนั้นครั้งหน้าถ้าใครมาชวนคุณลงทุนในเครื่องจักรที่ทำงานได้เองตลอดไปไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใดๆ ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ขัดกับกฎฟิสิกส์ขั้นพื้นฐานและเป็นไปไม่ได้จริงครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องเครื่องจักรนิรันดร์และกฎเทอร์โมไดนามิกส์มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ